วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ส่งกำลังใจไปต่อที่อำเภอพิบูลมังสาหารอุบลกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
น้ำยังคงท่วมหนักจริงๆนะครับ ล่าสุดในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง ไปติดตามเพิ่มเติมกับพี่หนุ่มอนุวัฒน์แล้วก็พี่บอยวันบันเทิงเลยครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับบอยวันบันเทิงนะครับเราเข้ามาลึกมากนะฮะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มันอยู่ลึกจริงๆไกลจริงๆนะครับอยู่ที่ตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ
หมู่บ้านนี้น่าสงสารตรงที่ว่าน้ำมันเยอะคำว่าเยอะเนี่ยไม่ได้เยอะแค่เมตรสองเมตรบางหลังหกเมตรบางหลังยืนที่ชั้นสองน้ำยังถึงหัวเข่า
ครับ โอ้ตอนเรามานี่คือบ้านสองชั้นอยู่ไม่ได้แล้วชาวบ้านเขาก็บอกเลยบอกว่ามันหนักหนักกว่าปีหกสองมากรับน้ำจากลำโดมใหญ่ ซึ่งเป็นสาขาของแม่น้ำมูล แล้วก็หมู่บ้านเนี้ยมันเป็นแอ่งกระทะน้ำมาก่อนแล้วเวลาน้ำจะไปคือไปสุดท้ายต้อง
น้ำตอนนี้เริ่มนิ่งลดลงนะลดลงจากหกเมตรเหลือห้าเมตรซึ่ง หนัก
หนัก
แล้วบอกได้เลยนะครับว่าใครที่อยู่อุบลอยากจะมาช่วยหมู่บ้านนี้เรียนเชิญเลยเพราะว่าแต่ละหลังแต่ละ ที่ที่อยู่กันเนี่ยออกไม่ได้เพราะว่ามีคนติดเตียง
อ่า
มีสมบัติข้าวห่วงข้าวของไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนมันก็อยู่แบบไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นถุงยังชีพที่ช่องวันสามสิบเอ็ดกลุ่ม The One Enterprise ของเราวันนี้มามอบให้ทุกคนเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะช่วยประทังความหิวแล้วก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ได้บางส่วน
ครับ ขอบคุณเงินบริจาคของทุกๆคนนะฮะที่บริจาคผ่านช่องวันสามสิบเอ็ดเราเป็นแค่ตัวแทนนำมามอบให้กับชาวบ้านซึ่งหลายบ้านที่เราผ่านมาคือชั้นสองทั่วหมดแล้วเขาก็ต้องอยู่เหมือนที่คุณบอยบอกมีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะฮะอย่างเนี่ยทุกๆหลังบ้านหลังนี้อันนี้คือมิดแล้ว
ครับ บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียว
บ้านชั้นเดียวคือเกือบถึงหลังคาแล้วอะ
อ่าหลายบ้าน
นี่คือ นี่คือความทุกข์นะเพราะฉะนั้นอยากให้
ขอขอขอเข้าไปดูเขาหน่อยได้ไหมอ่า
อ่าเข้าไปดูหน่อย
บางบ้านนี่ก็คือว่าเริ่มที่จะเข้ามาดูบ้านของตนเอง
วันนี้น้ำลงบ้างบางคนก็ห่วงเพราะฉะนั้นก็มามาตรวจสอบทรัพย์สินบางคนเดินทางเข้ามามาขัดพื้นชั้นสองที่ตอนนี้น้ำปริ่มๆชั้นสองไม่ถึงแล้วลดลงอ่ะก็มาขัดมาทำความสะอาดนะ
ครับ ครับ อ๋อ แต่ว่าอยู่ลำบากนิดนึงเพราะตัดไฟกลางคืนจะมืดหมดเลยฮะนี่ฮะสวัสดีครับ
ใช่
โอ้โหอันนี้ชั้นหนึ่งไปหมดเลย
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเกือบถึงหลังคา
ทีนี้เราจะมีสายไฟเนาะ
ไม่มีไฟแล้วเขาตัดหมดแล้ว
ไม่มีไฟแล้วนะเราเข้าไปได้นะครับ
เข้ามาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เรานำถุงยังชีพมามอบให้นะครับ อืม คุณผู้ชมเขาบริจาคผ่านทางช่องวันสามสิบเอ็ดมานะครับ อ่านี่ฮะ
ปีนี้หนักใช่ไหมพี่
หนักหนักกว่าปีหกสอง
โอ้โห
หนักกว่าปีหกสองอีก
ครับครับผม
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
ผมอยู่มาเฝ้าผู้เดียวนี่นะเพิ่นอยู่ออกไปข้างนอก
ออกหมดแล้ว
อพยพหมดแล้ว
ครับออกไปออกไปออกไปข้างนอกเลยครับ
อ๋อเฝ้าอยู่คนเดียว
เฝ้าอยู่นี่แหละบางทีก็ออกไปอยู่เขาเขาเขาเต้นนู่นแหละ
อ๋อ
โอ้ ส่งความห่วงใยนะครับพวกเราช่องวันสามสิบเอ็ดกลุ่ม
ครับครับครับ
The One Enterprise ครับ
ครับผม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่
อยากให้แฟนๆช่องวันที่ดูอยู่เนี่ยได้เห็นภาพว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเปิดรับเนี่ยเราบริหารจัดการและตอนนี้ทีมวันสร้างสุข
ครับ
เร่งที่จะผลิตถุงยังชีพเพื่อจะกระจายไปตอนนี้เนี่ยเกือบสิบจังหวัดทั่วประเทศและจะเร่ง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 เพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆที่อยู่ในถุงเนี่ยจากเงินบริจาคเนี่ย
ครับ ครับ
ไปถึงผู้ประสบภัย
เราไปมาหลายจังหวัดแล้วและอยู่จะทยอยไปอีกหลายจังหวัดเหมือนกัน
ใช่ ใช่
มิฉะนั้นแล้ว คุณผู้ชมครับกราบขอบคุณงามๆ ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ร่วมบริจาคมากับเรา
ใช่และขอบคุณที่ทำบุญแล้วก็ไว้ใจทีมงานช่องวันสามสิบเอ็ดและวันนิวส์ของเราครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่
กราบขอบพระคุณจริงๆ คุณผู้ชมคะนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะสมทบทุนกันได้ผ่านมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์คุณผู้ชม ถ่ายภาพหน้าจอหรือว่า คิว อาร์ Code ที่ขึ้นก็ได้นะคะ
ครับ
เลขบัญชี เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง
อ่า
นะ ส่วนยอดบริจาควันนี้ โอ้โห ต้องขอบคุณทุกบาททุกสตางค์จริงๆหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด
จริงค่ะ
บาทค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทานน้ำใจคนไทยนะคะไม่ทิ้งกันเนาะดูแลกัน
ค่ะ
ใช่
นะคะ
อ่ะเราก็จะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์แปรเปลี่ยนไปเป็นถุงยังชีพนะครับ
ค่ะ